ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ ตอนดีกระจุกเลวกระจาย ธุรกิจกลุ่มโกงชาติที่เกาะกลุ่มกันมาตลอดเหมือนผีกับโลงเป็นช่องทางให้พวกมีดีกรีทางกฎหมายเข้าไปเป็นห้างหุ้นส่วนร่วมกันโกงคงไม่มีช่องทางใดสะดวกเท่าสายการเมืองเชื่อมโยงสายข้าราชการที่บริหารจัดการงบประมาณแผ่นดินอยู่ในกำมือรัฐมนตรีว่าการที่ชาญฉลาดไม่จำเป็นต้องมายืนกลางแดดให้เนื้อตัวเปื้อนแสงแค่แต่งตั้งตำแหน่งเลขาสายเลือดรวยไว้ก่อนเตี่ยสอนไว้มาเป็นมันสมองมองเห็นทุกช่องทางที่จะโกงชาติโกงแผ่นดินได้นายไม่ติดคุกช่องทางแรกเดินเกาะเกี่ยวนายเข้าเข้าออกออกนับญาติให้ถึงหลังบ้านปลัดกระทรวงเรียกง่ายใช้คล่องเหมือนพี่เหมือนน้องท้องเดียวกันล้วงไส้ล้วงพุงปลัดเหมือนเหมือนแบ่งสมบัติกันกินไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ทุกอย่างก็จบทุกเรื่องที่ไม่ลงตัวก็จะเดินต่อไปได้ด้วยกันต่อจากนั้นเลขาท่านรัฐมนตรีก็จะเลื่อนขั้นบันไดเป็นผู้จัดการรัฐมนตรีคอยชี้นิ้วใครก็ได้อธิบดีทุกกรมที่เคยขึ้นตรงกับนายปลัดก็เปลี่ยนสีเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวเลขารัฐมนตรีไปเคลียร์คลอในกองทุนโกงชาติโกงประชาชนแบบก้าวกระโดดก้าวหน้าก้าวไกลไปด้วยกันบ้านเมืองชิบหายขายชาติช่างหัวมันขอให้พวกมันรวยก็พอพอจับได้ไล่ทันมันก็ได้แค่ขนติดหางที่สร้างไว้คอยปัดแมลงวันจับได้ก็ไม่ถึงตัวการที่ชักใยเกาะเกี่ยวถึงหัวหลักหัวตอในที่สุดก็เหมือนมวยล้มต้มคนดูโกงชาติสืบทอดต่อไปยุคไหนก็หนีไม่พ้นคนชั่วครองเมืองมันทำงานเพื่อประชาชนตรงไหนประเทศไทยจะโชติช่วงชัชวาลได้ต้องเอาคนเลวบนเก้าอี้อำนาจไปถ่วงน้ำทิ้งให้หมดคงจะดีขึ้นบ้างมั้งชัยอารีสืบจากข่าวรายงาน